น้องเกลชั่งน้ำหนักทำโฟกัสตัวเลข แถมคลิปน่ารักคุยกับแม่ชมเป็นตุเป็นตะ พี่ๆบอกว่าหลงรักไม่ไหวแล้วสำหรับน้องเกลลูกสาวตัวน้อยของแม่ชมพู่อารยากับพ่อน็อตวิศรุตทุกครั้งที่คุณแม่ชมลงคลิปหรือรูปของลูกสาว ก็ทำเอาแฟนๆกดไลค์กันเร็วมากๆ อย่างภาพล่าสุดที่น้องเกลใส่ชุดสีแดงแต่งตัวน่ารักพร้อมกับพี่ชายฝาแฝดสายฟ้าพายุ ที่พากันวิ่งเล่นกับน้องสาวก็ยิ่งน่ารักไปอีก พี่ชายนั่งรอน้องเกลชั่งน้ำหนักไปส่งน้องเกลไปหาคุณหมอและงานนี้ก็ทำเอาแอบโฟกัสที่ตัวเลขน้ำหนักของน้องเกล 13.35 กิโลที่แม่ชมถ่ายภาพให้ดูกันแบบเต็มๆ รวมถึงคลิปน่ารักน่ารักที่แม่ชมถ่ายคลิปกับน้องเกล และน้องก็พูดสั้นๆในคลิปว่าแม่ถ่ายน้อง น้องเกลตอนนี้คือพูดเก่งมากทำเอาพี่ๆดูวนกันไปหลายรอบเลยจ้า
ตาลังเป็นนักหัวเก่ง พ่อใจไปแข่งเก่ง นกคู่ และตายนัง
แม่ถ่ายน้อง
และตายนัง และตายนัง
คุณเจี๊ยบถ่ายด้วยเหรอ
จะบอกโดนจับน้อง
โทรศัพท์น้องไหนโทรศัพท์น้อง
นี่
น้องมีโทรศัพท์ด้วยเหรอคะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ